โอเคครับ สวัสดีม 5/4 ทุกคนนะฮะ วันนี้มาจบเนื้อหาของ vocabulary คำศัพท์กันดีกว่านะฮะ เหลืออีกไม่กี่ข้อแล้ว มาดูข้อที่เหลือๆกันดีกว่าว่า มีข้อไหนบ้างที่เราต้องเคลียร์ฮะ ในจะเห็นว่าหน้านี้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหออกข้อสอบหลายข้อเลยนะเนี่ย 10 ข้อแรกผ่านไป 11 12 13 14 ครับ 14เอ้ยครูที่จอดรถหลังอาคาร 3 ตามภาพแป๊บนึงนะ
หลังอาคารสามก็ตึก
หลังอาคาร 3 หรือหน้าอาคาร 3 อะ
หลังอาคารสาม
อ๋อโอเค ปลอดภัยปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยไม่ต้องไปไหน อ่ะโอเคครับ ไม่ต้องขยับรถละอ่ะมาดูข้อที่ 14 ครับ อ่ะไม่ยากไม่ยาก We need เราต้องการต้องมีสิ่งนี้ in a cold climate cold แปลว่าหนาว climate แปลว่าสภาพอากาศ เราต้องมีสิ่งนี้ในสภาพอากาศหนาวๆ นั่นเอง cold climate สภาพอากาศหนาวๆนะฮะ แน่นอนมันต้องมีชุดกันหนาวใช่ไหม ทีนี้มันเป็นการเล่นคำฮะครูตัด 2 ข้อนี้ออกไปก่อนเลย ข้อที่มีคำว่า cold coat ครับ น่าจะรู้ว่ามันผิดเนาะ เพราะว่ามันต้องเรียกว่า warm clothes มากกว่า
หลังอาคารสามน่าจะ
แต่ทีนี้จะเป็นข้อ B warm clothing หรือข้อ D warm clothes ขอเฉลยด้วย
ใช่หลังอาคาร
อันนี้ครับ ขอก๊อปมาวางแบบ
หลังอาคารสามคือ
รำคาญลูกตาแป๊บหนึ่ง
ที่จอดรถและโรงรถ
อ่ะ โอ้โห ข้างล่างก็ไม่มีที่ว่าง ตรงไหนดี ไม่มีเลย อ่ะ วางอย่างนี้เลยแล้วกัน ประโยคนี้เขาบอกว่า clothes ครับ clothes clothes กับ clothing ต่างกันอย่างไร เขาบอกว่าถ้า clothes เติม es เนี่ย เป็น thing you wear ครับ เป็นเสื้อผ้าที่คุณใส่ เช่น shirt เสื้อ trouser กางเกง dress อ่ะ ชุด dress หรือ coat แต่ clothing เนี่ย is the clothes people wear เป็นเสื้อผ้าที่คนใส่ โอ้โห งงเข้าไปใหญ่เลย แต่ความเคลียร์มันอยู่ตรงนี้ฮะ ขอเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวๆ สีเขียวๆ เขาบอกว่า you often use clothing ครับ คุณมักจะใช้คำว่า clothing to talk about particular type of clothes เสื้อประเภทของเสื้อผ้าแบบเฉพาะเจาะจง เช่น winter clothing และตรงนี้ครับคำตอบของเราอยู่ตรงนี้ warm clothing ครับนี่ warm clothing โดย clothing เป็น uncountable noun เป็นคำนามที่นับไม่ได้แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเราเจอคำตอบคือคำว่า warm clothing เพราะ clothing เป็น ควรจะใช้กับประเภทของเสื้อผ้าโดยที่มีคำว่า warm เป็น adjective ฮะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่า warm clothing ข้อ B นั่นเองนะฮะนี่โดยที่มีคำอธิบายบางๆอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ข้อต่อไปเหลือข้อไหนอีก โอ้หน้านี้เรียบร้อยฮะ ข้อนี้อธิบายเรียบร้อย อ่ะข้อนี้ข้อที่ 25 ครับ ไม่ยากแต่ choice เนี่ยแหละ choice เนี่ยแหละทำให้เราปวดหัวนะฮะ Without friend เมื่อไม่มีเพื่อน or relative หรือญาติญาติแล้ว we feel เราก็จะรู้สึกนะฮะ เติมคำในช่องว่างรู้สึกเหงาครับ แต่จะเลือกเหงาคำไหนดีมันมีเหงาหลายอันมาก ๆ เลยนะฮะครูตัดข้อที่ผิดก่อนนะ จะเห็นว่าข้อ A กับข้อ D เนี่ย มันเขียน alone แต่มันเว้นวรรคตรงเนี้ย ถ้ามันเขียนติดกันเนี่ยมีโอกาสถูกนะฮะ แต่ a lonely เนี่ยข้อ D เนี่ยไม่มีให้ผิดเป็นข้อแรกเลย a lonely มีหรือเปล่านะไม่น่ามีนะฮะ ไม่มีหรอกนะฮะ a แล้วแบบเว้นวรรคแล้วก็ lonely เนี่ยไม่น่ามีนะฮะ a แล้วก็เว้นวรรค lone ก็ไม่มีเหมือนกัน ทีนี้เหลือ lone กับ lonely แล้วนะฮะ เชื่อว่าถ้าเราพูดติดปากเราก็น่าจะพูดถูกต้องแล้วว่า I feel lonely นะครับ lonely เป็น adverb แปลว่าเปล่าเปลี่ยว แต่ถ้า feel alone เฉยๆนะครับ มันจะเป็น adjective ที่แปลว่าโดดเดี่ยวนะฮะ ที่ถูกต้องก็คือ I feel lonely นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น feel แล้วก็เป็น adverb ใช่ไหม lonely แต่ทีเนี้ยกูว่า feel lone อะถ้ามันตามด้วย adjective feel แล้วก็ตามด้วย adjective lone เฮ้ยจริง ๆ มันก็ถูกนะ แต่แบบว่าไป search ดู search หาคำนี้ดู I feel feel แล้วก็ lone คำนี้ไม่เจอเลยนะฮะ ดังนั้นก็เป็น feel lonely ถูกต้องแล้วนะครับ feel lone ไม่มีอะ feel lone ไม่มีนะฮะ ก็จะเป็น feel lonely รู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวนั่นเองนะครับ ตามด้วย feel แล้วก็ตามด้วย adverb นั่นเองนะฮะ ดูที่ข้อต่อไปที่เหลือ โอเค ข้อ 28 ไม่ยากนะฮะ แต่บังจังเลยนะ <laughs> ขยับหนีนิดนึง อ่ะ โอเค เดี๋ยวแปลประโยคให้ เชื่อว่าเราจะสามารถเติมคำในช่องว่างเองได้ถูกต้องเนาะ Will you pay me now? คุณจะจ่ายผมมาตอนนี้เลยไหม อ่ะ อันนี้ให้เป็น A แล้วกัน B ก็เลยตอบว่า no อ่ะ เติม no ให้ดู เติม no ให้ก่อนหน้าด้วย no ไม่จ่ายในตอนนี้ I will pay you for the apple on the day you ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด them ตึ๊ดตึ๊ดตรงเนี้ยคือคำว่าอะไร คุณจะจ่ายเงินตอนนี้เลยไหม ไม่ ผมจะไม่จ่ายคุณตอนนี้ ผมจะจ่ายคุณค่าแอปเปิลเนี่ย ในวันที่คุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพวกมันก็คือแอปเปิลเป็นคำไหนดี give ให้ฮะ เช็คตรวจครับ get ได้ ได้รับ get ส่วน deliver แปลว่าส่ง เอาคำไหนไปใส่แล้วมันจะ smooth ที่สุดก็คือคำนั้นแหละฮะ ที่แบบว่าไม่แปลกนะผมจะจ่ายค่า Apple ให้กับคุณ ในวันที่คุณส่งพวกมันมา นั่นก็คือ deliver นั่นเอง โอเค ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ดูจากความหมายของคำก็สามารถตอบได้เลยนะฮะ ถ้าข้อนี้ยากแสดงว่าคิดเยอะเกินไปนะครับ โอเค เพราะว่าถ้าเอาคำอื่นใส่เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าความหมายมันจะแปลกๆในวันที่คุณเช็คมัน ในวันที่คุณให้มัน give them ไม่ได้แปลว่าส่งมาให้เรานะแบบว่าให้อะไรกับพวกมัน ในวันที่คุณ get them ได้มัน ไม่คุณส่งมาให้ผมนี่อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่คุณได้รับเองเป็น deliver ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 30 ข้อที่ 30 ยังไม่ได้อธิบายเลยเนี่ย หรืออธิบายแล้วลืมเซฟก็ไม่ยากประมาณข้อที่แล้วแหละ He was ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด in พิษณุโลก โอ้โห น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ and grow up in พิษณุโลก too นะฮะ สงสัยคิดโจทย์เป็นสถานที่อื่น ไม่ออก เขาสิ่งนี้เขาทำสิ่งนี้ในพิษณุโลก และเขาก็ grow up ครับ เติบโตที่พิษณุโลกเช่นกันนะฮะ มาดูความหมายในแต่ละข้อเนาะ อยากจะตัดข้อดีออกไปเลย พัฒนา He was developed in พิษณุโลก โอ้ แสดงว่าเขาไม่ใช่คน เขาเป็นหุ่นยนต์หรือ AI อะไรหรือเปล่านะฮะ ผิดนะฮะ เขาถูกพัฒนาขึ้นในพิษณุโลกนะฮะ มันจะแปลกๆ ข้อ C ก็เหมือนกัน แปลกเหมือนกัน fed อย่างเงี้ย fed คำนี้มันจะคำว่า feed ที่แปลว่าให้อาหารนะครับ เขาถูกให้อาหารในพิษณุโลก และเติบโตในพิษณุโลกด้วยเช่นกันนะฮะ จริงๆมันก็เขียนได้แต่แบบว่ามันจะแปลกนะครับ Taken care นะครับ เขาถูก take care
อ้าวเห็นว่าวานชวนกันไปเที่ยว
เขาถูก take care in พิษณุโลกถ้ามี of อาจจะถูกแล้วเนี่ย He was taken care of เขาถูกดูแลมาในพิษณุโลก แต่เอาข้อที่ถูกต้องที่สุดดีกว่า He was born ครับ เขาเกิดที่พิษณุโลกนะครับ He was born in พิษณุโลก แปลว่าเกิดนะครับ ก็จะได้ความหมายที่ไม่แปลกนะครับ He was born in พิษณุโลก and grown up in พิษณุโลก too เขาเกิดที่พิษณุโลกและเติบโตที่พิษณุโลกด้วยเช่นกันนะครับเนี่ย เบื่อข้อสอบที่คนไทยออกจริงๆเลย <laughs> มันจะเล่นคำเยอะกันไปไหนนะฮะนี่ เหลือข้อไหนบ้าง อ่ะ ข้อที่ 33 ครับ ไม่ยาก When John has recovered นะครับ recover แปลว่าอาการดีขึ้นนะฮะ
ทำความเข้าใจ
เราจะถ้าอ่านโจทย์ให้จบ เราจะเห็นคำว่า from hospital เมื่อเขาดีขึ้นแล้ว เขาก็ถูก
จบด้วย
ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม ทีเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นการเล่นคำ phrasal verb นะฮะ โดยคำที่หายไปต้องมาบวกคำว่า from และจะต้องเกิดความหมายที่ถูกต้องด้วยนะฮะ ครูลองเปิด dictionary ดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำว่า let from นะฮะ ไม่มีนะฮะ take from จริงๆ มันอาจจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ แต่แบบมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีนะฮะ take from ที่กลายเป็น taken from ก็ไม่มีนะฮะ นึกว่าคำนี้จะมีแต่ก็ไม่มี ดังนั้นคำที่ไม่มีใน dictionary อ่ะ อาจจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โอเค คุยสื่อสารรู้เรื่อง bring from มาเป็น brought from ก็ไม่มีเหมือนกัน คิดว่าจะมีด้วย bring from นำออกมาจาก แต่คำที่มีแล้วแบบว่าความหมายถูกต้องสวยงามเลยคือคำว่า discharge ครับ discharge from คำนี้ นี่ความหมายเลยคือ ได้รับอนุญาตให้กลับนะฮะ He was discharged from the hospital เขาได้รับอนุญาตให้กลับออกหรือออกจากโรงพยาบาลนั่นเองนะฮะ โดยคำว่า recover ครับ แปลว่า หายดี อาการดีขึ้น นี่ โอ้โห ความหมายจาก dictionary สวยงามมาก ฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วย เมื่อจอห์นฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วย เขาได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล เห็นปะอนุญาตให้ออกจากคำนี้เอามาใส่ในประโยคแล้วแบบว่า สวยงาม ดังนั้นข้อดีนี้ถูกต้องไปเลยนะครับ ข้อที่เหลือ 3 ข้อสุดท้าย โอเค เด็กๆจัดไป ขอไม่เรียงแล้วกัน ขอข้อที่แบบว่าง่ายๆไว้ก่อนเนาะ ข้อที่ 36 ครับ Because his family is poor เพราะว่าครอบครัวของเขานั้น poor ยากจน he must ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ to work all day every day for earning enough money เขาเนี่ยต้อง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาต้องมีความแบบนี้เนี่ย เพื่อที่จะทำงานทั้งวัน all day ทั้งวัน every day ทุกๆวัน for earning enough money เพื่อที่จะได้รับเงิน enough อย่างเพียงพอนะฮะ ครูตัดข้อที่ผิดจังๆออกไปเลยนะฮะคำว่า must เนี่ย หลัง must ต้องตามด้วย verb infinitive ครับ ไม่สามารถตามด้วยคำนามหรือ adjective ได้ ดังนั้นข้อ B ผิดครับ และข้อ D ผิดครับ must ต้องตามด้วย must be ทีนี้มันจะมี be Patient ตัว T กับ patience ตัว C มันต้องมี B แล้ว ต้องตามด้วย adjective ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าอันไหนเป็น adjective มันเอาคำมาให้เราสับสนว่า เฮ้ยคำไหนมันเป็น adjective คำไหนมันเป็นคำนามกันแน่ ถ้าลงท้ายด้วยตัว ce แบบเนี้ย มันจะเป็นคำนาม แปลว่าความอดทน คุณต้องมีความอดทนถ้าแปลเป็นไทยมันอาจจะถูกนะฮะ ทีนี้ถ้ามันลงท้ายด้วยตัว c อย่างเช่นคำว่า different แบบเนี้ย มันจะเป็นคำนามฮะ คำนามก็คือเป็น noun นั่นเองก็คือมีคำว่าความอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าจะให้ถูกต้องนะฮะ ต้องเป็นคำนี้ patient ที่ลงท้ายด้วยตัว t ครับ คุณต้องอดทน นี่ คุณต้อง must be patient คุณต้องอดทน ไม่ใช่ว่าคุณต้องความอดทนต้องอธิบายอย่างนี้ ถ้าเราตอบข้อ C เนี่ยที่มันผิดเนี่ย มันจะแปลความหมายได้ประมาณว่า คุณต้องความอดทน แต่ถ้าถูกต้องต้องลงท้ายด้วยตัว t นะครับ เป็น adjective คุณต้องอดทนแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าลงท้ายด้วยตัว ce แบบเนี้ย มันจะเป็นคำนาม อย่างเช่น patience ความอดทน difference ความแตกต่าง แต่ถ้าลงท้ายด้วยตัว t patient อดทน และถ้า different ด้วย different different ตัว t ก็จะแปลว่านี่ต่างกันนะครับ เป็น adjective เหมือนกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จดจำนำไปใช้กับคำอื่นๆได้นะครับ ตอบอันนี้เป็น must ตามด้วย be ที่เป็น verb infinitive หลัง verb infinitive ตามด้วย adjective และ adjective ก็ต้องลงท้ายด้วยตัว t ไม่ใช่ตัว ce นั่นเองนะครับ ข้อที่ 37 ครับแม่ข้อนี้นะฮะ อยากจะเฮ้อดังๆเลยนะฮะ เราจริงๆเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันแทบเกือบจะทุกคำเลย แต่มาดูกันดีกว่าว่าคำไหนถูกต้องที่สุดนะฮะ The car couldn't move รถเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ It ran out of คำว่า ran out of ครับ แปลว่าหมดนะฮะ run out of นะฮะ run out of นี่แปลว่าไม่มี แปลว่าขาดแคลนนะฮะ พูดง่ายๆก็คือรถน้ำมันหมดเมื่อวานนี้นั่นเอง แต่เราจะเลือกใช้น้ำมันคำไหนดีนะฮะ เอาที่คำที่ผิดก่อนคำแรกครับ petroleum ครับ petroleum คือปิโตรเลียมเนี่ยมันผิดเพราะว่า มันแปลความหมายของมันมันจะแปลว่าน้ำมันดิบ มากกว่านะฮะ มันยังไม่ได้กลั่นมาเป็นเบนซินดีเซลเลยนะครับ ดังนั้นข้อ A ครับ ปิโตรเลียมให้เป็นข้อแรกที่ ผิดไปเลยนะฮะ น้ำมันรถไม่ได้น้ำมันปิโตรเลียมหมดนะฮะ อันต่อไปครับคือ oil ครับ oil oil เนี่ยมันแปลว่าน้ำมันก็จริง แต่ว่าความหมายมันกว้างกว่าน้ำมันที่จะเอามาใส่ในรถยนต์น่ะ มันแปลว่าน้ำมันหล่อลื่นก็ได้ Baby Oil ไอ้พวก oil ทาหน้าก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เหลือแก๊สกับ fuel แล้วครับ ถ้าใช้แก๊สจริงๆ run out of gas อะได้นะ แต่แก๊สอะความหมาย มันเยอะเกินไป มันกว้างเกินไปที่จะแปลว่าแก๊สที่แบบว่า เชื้อเพลิงที่จะใช้กับรถอะ ครูว่าแก๊สอะ ครูเขียนไว้อย่างนี้แล้วกัน ถูกเหมือนกัน ตอบข้อนี้ถูกเหมือนกัน แต่ กว้างไป เป็นอีกข้อหนึ่งที่แบบว่า มันอาจจะถูกอะแต่ความหมายของคำว่าแก๊สมันกว้างเกินไป ดังนั้นควรจะย่อให้มาเป็นคำนี้ครับ fuel ครับ นี่ แปลว่าเชื้อเพลิงครับ เนี่ย เห็นปะเอาคำว่าเชื้อเพลิงมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องอะ แล้วเห็นไหมว่า synonym ของคำว่า fuel มีคำว่าอะไร นี่ มีคำว่าแก๊ส มีคำว่า oil ด้วยอะนะครับ โทษเอ๋ยอะโทษเอ๋ยอะเห็นปะเราเลือกข้อที่แบบถูกต้องที่สุดอะทั้งๆที่ข้ออื่นมันก็ถูกเหมือนกันอะนี่คือแบบว่าการออก choice ที่ไม่เคลียร์อะไรแบบเนี้ยโอ้โหแบบว่าขัดใจสักนิดนึงเลยอะคนออกหนังสือเล่มนี้นี่แบบว่าโหดเกินนะฮะอ่ะตอบ fuel ครับ เพราะว่าความหมายถูกต้องที่สุดแล้วก็คือรถนี้เชื้อเพลิงหมดนั่นเองนะครับ โดยให้ alternative ถูกอันดับ 2 เป็นคำว่าแก๊ส ถูกอันดับ 3 เป็นคำว่า oil แบบนี้ก็ได้ โดยคำว่าปิโตรเลียมก็เป็นคำที่ อ่ะผิดก็ผิดจริงๆเลยนะครับ ข้อที่ เอาข้อสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดแพเทียนอ่ะข้อสุดท้ายฮะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีข้ออื่นเหลืออยู่หรือเปล่าเนาะ ข้อนี้ครับ When the snake bite us เมื่อ the snakes งู bite us กัดเรา they probably มันเนี่ยก็จะ release ปล่อยสิ่งนี้ออกมานะครับ liquid แปลว่าของเหลว ดังนั้นคำที่หายไปควรจะเป็นคำว่า ที่มีพิษ through our body ใส่ร่างกายของเรา งูมันจะปล่อยของเหลวที่มีพิษใส่ร่างกายของเรา ดังนั้น เราจะเห็นว่าคำที่หายไปหน้า liquid เนี่ย ควรจะเป็น adjective นะครับ เพื่อที่จะได้มาขยายคำว่า liquid ก็จะได้คำที่แปลว่าของเหลวที่มีพิษ โดยคำที่หายไปเนี่ยต้องเป็น adjective คำที่ไม่ใช่ adjective ครับ ก็คือข้อ A กับข้อ ข้อ A กับข้อ C จริงๆมันเป็น adjective ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่แบบว่ามันไม่ชัดเจนซะทีเดียวนะครับ poison กับ toxic อ่ะ เป็น 2 ข้อที่ตัดออกไปก่อนเลยนะฮะ ถ้าจะให้เป็น adjective นี่นะฮะ ของเหลวเติมให้มันเติม us เข้าไปตรงนี้ poisonous ซึ่งมีพิษ หรือจะเติมนี่ adjective นะครับ ซึ่งมีพิษ ซึ่งเป็นอันตราย ของเหลวซึ่งมีพิษ ซึ่งมีอันตราย โดยที่คำนี้ฮะ toxic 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 นี่เป็นพิษได้เหมือนกัน ข้อนี้จากโจทย์และ choice เนี่ย A B C D ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือ poisonous ครับ ของเหลวที่เป็นอันตราย เอ้า แล้วทำไมข้อ D toxic มันถึงผิดนะฮะ จากการที่ได้คุยกันกับอาจารย์กวางเนี่ย สรุปในระดับหนึ่งได้ว่าคำว่า toxic เนี่ย มันไม่ควรจะนำมาใช้กับสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยไป search Google ดูเจออะไรรู้ป่ะ เจอคำว่า poisonous เนี่ย และ toxic เนี่ย มันสามารถเป็นสิ่งที่ออกมาจากสิ่งมีชีวิตได้เหมือนกัน ดังนั้นเลยสรุปแบบ final ได้ว่า choice A B C D เนี่ย ไม่มีข้อไหนที่แบบว่าดีที่สุดเลย choice ที่ดีที่สุดไม่มีในนี้ฮะ ควรจะเป็นคำว่า venom ครับ venom แล้วเติม ous เข้าไป venomous นะครับ แปลว่าซึ่งมีพิษ โดยคำว่า venom เนี่ย มันเป็นสารพิษที่แบบว่าออกมาจากงู เป็นพิษของงูนะครับ ดังนั้น choice ที่ถูกต้องที่สุดคือ venomous ครับ choice ที่ไม่มีใน choice A B C D ครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับเด็กๆ ไหนดูที่ว่ามีข้อไหนเหลืออีกไหม ไม่มีแล้วนะฮะ ครบหมดทุกข้อ เดี๋ยวจะส่งไฟล์นี้ให้กด save แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะแบบว่ามีบางข้อที่แบบว่า choice ไม่ค่อยเคลียร์หรือว่าจะงงๆนะ แต่ว่าถ้าทุกคนกลับไปย้อนดูคาบแรกๆที่เราเรียน vocab ด้วยกันเนี่ย เชื่อว่าทำข้อสอบได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าสิ่งที่เจอในคาบมันจะแบบว่า choice ยาก โจทย์ยาก choice ไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ในข้อสอบจริงๆอ่ะค่อนข้างเคลียร์ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ค่อนข้างที่จะเลือกคำตอบด้วยแบบว่าโชะโชะโชะเลยสำหรับคนที่เข้าเรียนทุกๆคาบอะเนาะวันนี้ใช้เวลาได้ดีเลยทีเดียวเหลือเวลาตั้ง 20 กว่านาที เดี๋ยวคาบหน้านะฮะติวสอบส่วนของ error กันนิดนึง ให้เรารู้ว่าเราจะต้องเจอ error รูปแบบไหนบ้างในข้อสอบปลายภาคเนาะ และก็เรื่องคำศัพท์นะครับ ว่างๆ กลับมาดูโดยเฉพาะ part 1 part 2นะครับ ออกข้อสอบแน่นอน เปิดข้อสอบมากาโชโชได้อย่างแน่นอน โอเค วันนี้ขอบคุณ 5/4 ครับ มาปิดเนื้อหา vocab ได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวเจอกันคาบหน้ามาติวเรื่อง การตัด if ในข้อสอบ error กันดีกว่า โอเคครับ เจอกันคาบหน้าครับ stop recording แล้วเดี๋ยวจะรีบอัปโหลดวิดีโอให้นะครับ 1 2 3